ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชอนสมบูรณ์ จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2560 โดยการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลชอนสมบูรณ์ เพื่อแก้ไขปัญหาการใช้ปุ๋ยเคมีเกินความจำเป็น โดยมีความคาดหวังในเรื่องของผลผลิตให้สูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูง ดินเริ่มเสื่อมโทรม ประกอบกับนโยบายของรัฐบาล ส่งเสริมให้มีการลดต้นทุนการผลิต จึงได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องดินและปุ๋ยให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชอนสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่ 65/1 หมู่ 1 ตำบลชอนสมบูรณ์ อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 30 ราย มีนายลือชัยเกิดศรีเป็นประธาน การดำเนินการของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชอนสมบูรณ์ มีการให้บริการเกษตรกรในเรื่องของดินและปุ๋ย ประกอบไปด้วย การให้ความรู้เรื่องดินและปุ๋ย การเก็บตัวอย่างดิน การให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน การจัดหาแม่ปุ๋ยและปุ๋ยอินทรีย์ให้กับสมาชิก เพื่อนำไปใช้ตามค่าวิเคราะห์ดิน เป็นการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้อง ตรงตามความต้องการของพืชและมีประสิทธิภาพ เป็นการลดต้นทุนการผลิตได้อย่างยั่งยืน โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นพี่เลี้ยง และให้คำแนะนำ
อันนี้เป็นแปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ได้รับงบสนับสนุนจากเกษตรอำเภอหนองม่วง อันนี้เป็นแปลงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ 5 ไร่ ในตามค่าวิเคราะห์ดินที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงได้ค่ามาจะได้ค่า N ต่ำ P ต่ำ แล้วก็ K ต่ำ อันนี้เป็นชุดดินของลพบุรี ถ้าต่ำ N ต่ำ K ต่ำ P ต่ำ ก็จะใช้ปุ๋ยสูตร 4600 นี้ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าจะเป็นต่อไปก็ 18 460 ต้องใส่ 16 กิโลกรัมต่อไร่ ใส่รองพื้น แล้วก็ 0060 ใช้ 17 กิโลกรัมต่อไร่ ในอันนี้คือการใส่ปุ๋ยครั้งที่ 1การใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 ก็ตอนนี้ข้าวโพดก็ถ้าจะเริ่มได้ก็อยู่ที่ประมาณ 30-45 วันก็จะใส่สูตร 46 00 6 กิโลกรัมต่อไร่ ค่า ค่าต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ 669 บาทต่อไร่ ก็จะถูกกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีที่ซื้อตามท้องตลาด เพราะว่าปุ๋ยเคมีที่ตามท้องตลาดจะไม่ได้ปุ๋ยตามค่าที่เราวิเคราะห์ดิน ก็ที่ตามท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ 750 ถึง 780 บาทต่อไร่ ถ้าเป็นสูตร 15 ก็จะแพงขึ้น อันนี้เราก็ถ้าเราวิเคราะห์ข้อดินก็จะได้ลดต้นทุนในการปลูกพืชไปได้ครับ
มีการส่งเสริมให้มีการปลูกปอเทืองใช้เป็นปุ๋ยพืชสด เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดิน ช่วยให้โครงสร้างดินดี มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการปลูกพืช ลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิต
อันนี้ก็เป็นอีกปุ๋ยชนิดหนึ่งคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไอตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยทางศูนย์ก็ทำใช้เหมือนกันไอตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน เมื่อเราใช้สารเคมีมากเนี่ยจุลินทรีย์ในดินก็จะค่อยๆลดไปอันนี้ไอตัวนี้ก็จะเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ครับอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยแต่ว่าเป็นจุลินทรีย์ อันนี้จะเปลี่ยนสภาพพวกพืชพวกสัตว์ให้เป็นฮิวมัสเขาเรียกฮิวมัสก็จะทำให้ พืชสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไวขึ้นแค่นั้นเองครับอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
มีการทำน้ำหมักจากสับปะรดใช้เป็นปุ๋ย เพื่อทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี บำรุงต้น บำรุงใบ ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี มีการส่งเสริมให้ไถกลบตอซังเพื่อลดการเผา เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารในดิน ช่วยให้โครงสร้างดินดี มีความอุดมสมบูรณ์ ลดต้นทุนการผลิต และลดมลพิษทางอากาศ ลดปัญหาหมอกควัน และลดโลกร้อน
อันนี้ก็เป็นอีกปุ๋ยอย่างหนึ่งที่ในกลุ่มของแบคทีเรีย ที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำให้ใช้โดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงเป็นปุ๋ย GVTRT อันนี้ใช้สำหรับมันสำปะหลังผมก็ใช้ในการจุ่มท่อนมันสำปะหลัง แต่ผลก็มันสำปะหลังก็ถ้าแล้งไปเนี่ยก็จะไม่เหี่ยว แล้วก็รู้สึกว่า ลายแดงจะไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะ GPR ตัวนี้ รากก็จะเยอะมากสมบูรณ์ ผมทดลองใช้แล้วก็ดี อันนี้ก็แนะนำให้คนในกลุ่มใช้เหมือนกัน ก็ เพิ่งมาปีแรก เพิ่งทดลองใช้ปีแรกก็เดี๋ยวรอดูผลผลิตว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ ที่ทำไปแล้วประมาณ4 เดือนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะต้านทานโรคดีเหมือนกัน แล้วรากก็ออกเยอะด้วยครับ